กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นของเราก็มารวบรวมกัน ฟังธรรมก่อนที่เราจะสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ สมทานศีลห้า ปัญจพรหมจรรย์ แล้วต่ออายุคุณงามความดีที่เราได้กระทำ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติ เรื่อยมาถึงปัจจุบันและอนาคตที่เราท่านทั้งหลายต้องบำเพ็ญต้องกระทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นนั่นเอง ถ้าบุญกุศลไม่ค่อยมีมันก็จะไม่มีกำลัง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ไม่พากันสร้างคุณงามความดี มามัวแต่หลงกินนอน เพลิดเพลินในสิ่งต่างๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าให้เรามีศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน สี่อย่างนี้แหละ ศรัทธาเสมอกัน คือว่ามีความศรัทธาเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสมอด้วยกันทุกคนนั่นเอง เชื่อว่าพุทธเจ้ามีพระธรรมคำสั่งสอน ทำให้ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติหมดกิเลสได้จริง พระสงฆ์ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรก็ยังมีอยู่ในโลกนี้นั่นเอง แต่อลัชชีในศาสนาเราก็ไม่นับนั่นเอง เพราะเป็นผู้ที่บวชเล่น บวชลอง บวชครองประเพณี บวชหนีผลสัง บวชหนีสงสาร บวชผ่านเข้าสุข บวชสนุกกับเพื่อนไม่ดี อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรม มาบวชก็ทำให้เสียศาสนาความเป็นพุทธะหมดนั่นเอง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการอยู่ในกฎแห่งกรรมนั่นเอง ถึงเขาชั่วเขาเลวช่างหัวเขานั่นเอง จงเลือกเอาสิ่งที่ดี เขามีอยู่ประดับให้โลกนี้ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยนั่นเอง สิ่งที่ชั่วเขาทำแล้วย่อมได้กับจิตใจของเขาที่เขาทำบาปทำแล้ว เราก็จะไม่ปฏิฆะขัดเคืองนั่นเอง เราก็ว่ากรรมของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเอง นี่แหละ เราเชื่อกฎแห่งกรรมอย่างนี้ เราถึงมีการบากบั่นขวนขวาย มีการเจริญศรัทธา เจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญานั่นเอง ศรัทธานี่ ถ้าเราไม่มีศรัทธา เราย่อมไม่รักษาศีล ไม่มีศรัทธา เราก็ทำสมาธิให้ตั้งมั่นไม่ได้ ถ้าไม่มีศรัทธา เราก็ไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามาเรียนรู้เรื่องศีลเสมอกันนั่นเอง ถ้าเรามีศีลเสมอกัน ไม่ว่าพระว่าโยม มีศีลห้า อพรหมจริยายินดีในพรหมจรรย์ ยินดีในการออกจากกามภพรูปภพ เราก็จะลดทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเอง สิ่งที่ถอนยากที่สุดคือทิฏฐิมานะ สิ่งที่ละยากคือกามคุณ สิ่งที่เป็นบุญที่สุดคือการถือเนกขัมมะ คือการออกบวชนั่นเอง นี่แหละถ้าเรามีการออกบวชในใจแล้วถึงภายนอกคนอื่นไม่เป็นพระ เราก็เป็นพระเอง เพราะพระมันก็อยู่ที่กายวาจาใจของเราท่านทั้งหลายที่เราต้องเป็นพระนั่นเอง หาพระภายนอกมันไม่ค่อยเจอหรอก ส่วนมากจะมีพระบวชตามประเพณีบ้าง บวชหนีสงสาร บวชผ่านเข้าสุข บวชสนุกกับเพื่อน มันก็ทำให้เพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทำให้เป็นกามโทษนั่นเอง ฉะนั้นเราจะเป็นกามคุณ สิ่งที่เกื้อหนุนกันไปสู่การสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะการสวดมนต์นี้ทำให้เรามีความสุขความสงบความร่มเย็นในจิตใจ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา สร้างวิชาวิมุตติให้เกิดขึ้น วิชาคือความรู้ โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ แล้วรู้จักวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง มีปัญญาญาณรู้อดีต แล้วส่งปัจจุบันไปสู่อนาคตนั่นเอง ถึงอดีตจะเป็นยังไงเราไม่ต้องสนใจ เราสนใจแล้วปัจจุบันเรามีความเชื่อ ความตั้งมั่นในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าขนาดไหน พร้อมที่เราจะละมิจฉาทิฏฐิเต็มที่เต็มกำลังหรือยังนั่นเอง เราก็จะเพียรหาตัวเองให้พบนั่นเอง คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้มนั่นเอง คุมตัวเองให้อยู่คุมความโลเล ความเลาะแหละ ความไม่ได้ดังใจของเราที่กายสังขารมันป่วย มันทรุด มันเสื่อม มันโทรม มันหิว มันกระหาย มันก็อยู่ในกายนั่นเอง ฉะนั้นกายนี้เป็นโรคอย่างยิ่งนั่นเอง เป็นทุกข์อย่างยิ่ง การมีขันธ์ห้า มีขันธ์สี่ ขันธ์หนึ่งก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักในขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าการดับขันธ์ห้านี้คือว่าดับทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง มีเทวดาตนหนึ่ง ท่านไปหาที่สุดของโลก ไปเหาะไปโลกอื่น โลกนั้นโลกนี้ ก็ยังไม่เจอที่สุดของทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสกับเทวดาที่ไปตามหาโลกนี้ว่าที่สุดของทุกข์อยู่ที่ไหน ท่านก็บอกอยู่ที่ในกายในใจของเรานั่นเอง นี่แหละอยู่ในรูปธรรมนามธรรมของเรา ที่เราต้องพิจารณาภาวนาทุกวัน ถ้าเราไม่พิจารณาภาวนาทุกวัน ไม่สวดมนต์ให้กายสังขารนี้ กายสังขารนี้ก็วุ่นวาย ก็เป็นโรคจิต โรคประสาท ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญใน จิตนั่นเอง เพราะศาสนาพุทธเป็นการฝึกจิต ศาสนาพุทธการข่มจิต การประคองจิต คอยปลอบจิตนั่นเอง ท่านเลยสอนให้เราข่มกิเลสอยู่ที่ในจิตไม่ให้มันฟุ้งซ่านรำคาญ คอยประคองไม่ให้มันล้มนั่นเอง คอยปลอบจิตว่าเรายังดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน ดีกว่าอสุรกาย ดีกว่าเปรต ดีกว่าสัตว์นรกที่เขามีความทุกข์ทรมานไม่สางซา แต่มนุษย์คนเราต้องเป็นคนที่สงบ สะอาดสว่างสงบนั่นเอง ถ้าเรามีครบเขาเรียกมนุษย์สานั่นเอง ฉะนั้นความเป็นมนุษย์ก็อยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ใจของเราเป็นมนุษย์แล้ว แล้วเราก็เอากายมาสร้างคุณงามความดี เอาวาจามาสวดมนต์ เอามโนกรรมมีความเชื่อความเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งในการฟังธรรม ไม่ทิ้งในการเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญโพชฌงค์เจ็ดนั่นเอง สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี้ถ้าเราเจริญบ่อยๆ เราก็จะมาดับกิเลสที่อยู่ในรูปธรรมนามธรรมอยู่ในจิต อยู่ในกายของเราได้นั่นเอง โรคมันก็มีทางกายบ้าง แต่โรคทางจิตนี้เราต้องอาศัยสติสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้าของพระธรรมของพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเอง จิตใจเราจะพบดวงแก้วคือตัวแสงสว่าง จะได้แคล้วหมู่มาร หมู่มารก็จะมองไม่เห็น จะได้พบพระศรีอานหรือเปล่าก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายนั่นเอง เพราะมารมันมี5อย่าง 1 กิเลสมารที่มันฝังอยู่ในจิตตสันดานของเรานั่นเอง กิเลสมาร 2 ขันธมารคือรูปร่างกายของเรา ที่ทำให้เราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคต่างๆที่เราไม่อยากให้เป็นมันก็เป็นนั่นเอง แต่เราต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีขันติความอดทนนั่นเอง นี่แหละขันธมารโรคทางกายมันมีทุกคน บางคนเป็นมะเร็งอยู่ไม่กี่วัน กี่เดือน กี่ปีก็พร้อมจากพร้อมพลัดพรากจากโลกนี้ไป น้าสาวของเรานี่ก็เป็นมะเร็ง มะเร็งเต้านมจนไปทำคีโมตั้งเป็นหลายสิบครั้งจนขี้เยี่ยวแตกไป แกก็ทนทำคีโม ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะ ไม่ได้ทำงานหนักแล้ว อยู่ที่บ้านก็ยังไม่ตายไปไหนก็ยังอยู่ได้นั่นเอง นี่แหละเป็นมะเร็งที่เต้านม ในที่สุดก็ไปตัดนมทิ้ง ไปตัดนมทิ้งแล้วไปคีโมตั้งหลายครั้งหลายคราวหลายสิบครั้งก็ยังไม่ไปนั่นเอง เพราะกรรมยังเลี้ยงไว้ กรรมฝ่ายดียังเลี้ยงไว้ ทำให้ไม่ตายนั่นเอง นี่แหละขันธมาร สิ่งที่มันมีการบีบคั้น มีทำให้ร่างกายเราเจ็บเราป่วย เราไม่สบายเรารำคาญต่างๆ ขันธมาร มัจจุมาร มารคือความตายนั่นเอง ความแตกสลายของชีวิต จะมีกับสัตว์ทั้งหมดในทั้งสิ้นในโลกนี้ เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นนั่นเอง ไม่เหลือหลอแม้แต่สัตว์ แม้แต่มนุษย์คนเราทั้งหลาย แม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิ พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ปรินิพพานนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวพร้อมที่จะเจอกับมัจจุมาร มารคือความตาย นึกถึงความตาย สบายนัก มันหากรักหากหลงในสงสาร มันหากโลภหลงอลมานต่างๆนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องนึกถึงความตายบ่อยๆ หายใจเข้าเข้าก็เกิด หายใจออกก็ตาย หายใจเข้าพุท หายใจออกโธก็ได้ นี่แหละเอง นี่แหละคือการภาวนา การพิจารณาลมหายใจของเรา หายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นรู้ว่าใจหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจออกสั้นนั่นเอง นี่แหละเราเจริญอานาปานสติไปในตัว เราก็เจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ อุปมานุสตินั่นเอง อนุสติ 10 จะเต็มที่เต็มพร้อมที่เราต้องระลึกถึงบ่อยๆ ถ้าเราไม่ระลึกถึงบ่อยๆ เราก็จะลืมมัจจุมาร มารคือความตายนั่นเอง ความแตกสลายของชีวิตจะมีกับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรานึกถึงมัจจุมาร มารคือความตายเป็นมารข้อที่ 3 ข้อที่ 4 คือเทวบุตรมาร เทวบุตรที่อยากให้เราติด อยากให้เราพัน อยากติดในสิ่งที่เป็นละเอียดที่เป็นทิพย์ ที่ยังเป็นสิ่งที่พร้อมจะหมดจะสิ้นไป ย่อมติดพันมากกว่ามนุษย์คนเรา เพราะมนุษย์คนเรานี่เป็นสิ่งที่กึ่งสัตว์เดรัจฉาน กึ่งเทวดาก็ว่าได้ เพราะสามารถเห็นพระอนิจจัง เห็นทุกขังอนัตตาได้ชัดกว่าเทวดา เห็นชัดกว่าสัตว์เดรัจฉาน กว่าอสุรกาย กว่าเปรต กว่าสัตว์นรกนั่นเอง นี่แหละความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่กลางๆ จะไปบนก็ได้ จะไปล่างก็ได้ จะเกิดเป็นคนก็ได้ หรือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงอริยชนก็ได้นั่นเอง มนุษย์เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องฝึก ต้องฝน ต้องอบรมให้ตัวเองไปเป็นมนุษย์สมบัติ ไปเพื่อจะไปสวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรารู้จักเทวบุตรมาร มารอย่างที่ 4 ที่เราต้องรู้นั่นเอง เทวบุตรมาร มารที่ทำให้เราติด ให้เราพัน เราเสวยเป็นโลกิยทรัพย์ แต่เราเป็นผู้ที่เรียนรู้ศึกษาพุทธศาสนา เราก็จะแสวงหาโลกุตตรทรัพย์ ทรัพย์ที่จะไม่หมดนั่นเอง คืออะไร ก็คือมรรคมีองค์ 8 โพชฌงค์ 7 พละ 5 อินทรีย์ 5 สติปัฏฐาน 4 สมาปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 แล้วเห็นอริยสัจ 4 อย่างแจ่มแจ้งนั่นเอง โพธิปักขิยธรรม 37 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องแสวงหาบ่อยๆ ต้องเรียนรู้ ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปฏิเวทรู้แล้วเพื่อจะละปล่อยวางนั่นเอง เหมือนเราพูดง่ายๆ แต่การกระทำก็ยากอยู่ แต่ไม่เหลือวิสัยที่เราทั้งหลายต้องทำให้ยิ่งนั่นเอง ธรรมวิจยะและวิริยะนั่นเองเนี่ยนะ เหมือนโพชฌงค์ข้อที่ 2 กับที่ 3 นั่นเอง วิริยะ ธรรมวิจยะแล้วก็ต้องวิริยะย้ำไปอีกนั่นเอง นี่แหละ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะ และวิริยะ ปิติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขานั่นเอง 7 อย่างนี้แหละ เป็นสิ่งที่เราต้องเจริญบ่อยๆ โพชฌงค์ 7 ถ้าเราไม่เจริญโพชฌงค์ 7 บ่อยๆ เราก็จะฟุ้งซ่านรำคาญตนเอง รำคาญผู้อื่น ความตั้งมั่นของสมาธิก็ไม่เกิดขึ้น ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ มีวิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา อุเบกขานั่นเอง องค์ของสมาธิก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง เราจะฟุ้งซ่านรำคาญไปในโลกในวัฏฏะสงสาร คิดไปก็คิดไป ฟุ้งซ่านไปเปล่าๆ ก็มึนหัวไปเปล่าๆ แต่เราคิดถึงพุทโธ ธัมโม สังโฆ นึกถึงความตาย นึกถึงกาย ถึงใจของเรานี่ก็จะเป็นผู้ที่สงบระงับ ไม่ซ่านไปที่อื่นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องนึกถึงเทวดานุสติ แล้วอุปมานุสตินั่นเอง เทวดานุสติแล้วกายคตาสติ อานาปานสติ อุปมานุสตินั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเรียนรู้ซึ่งมารข้อที่ 4 คือเทวบุตรมาร ข้อที่ 5 อภิสังขารมาร มารที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถครอบงำคนในโลกนี้ เทวดาในสวรรค์ 6 ชั้น พรหม 20 ชั้นนั่นเอง ย่อมอยู่ในอุ้งมือของมาร คืออภิชา อวิชชานั่นเอง คือว่าวิชชาเป็นความรู้ อวิชชาเป็นความมืดบอด ความเป็นที่ทำให้เราหลงกินนอนเสพกาม ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด เพราะอวิชชาทำให้มีสังขารนั่นเอง สังขารคือการปรุงแต่ง สังขารทำให้เรามีวิญญาณ คือรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง วิญญาณก็มีนาม มีรูป มีนามคือว่าจิตใจของเรา และมีรูปคือร่างกายของเรานั่นเอง นามรูปก็มีสฬายตนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง มี 6 แล้วนั่นเอง จากมี 6 แล้วก็มีผัสสะอีก ผัสสะก็มีเวทนา เวทนามีสุขมีทุกข์มีเฉยๆ เวทนาก็มีตัณหา หามาตันเรื่อยๆ มีตัณหาก็มีอุปาทานความยึดไว้นั่นเอง ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย พระอริยเจ้าท่านทั้งหลายไม่ยึดในขันธ์ 5 ขันธ์ 4 ขันธ์ 1 แล้วท่านเลยปล่อยวาง ท่านว่างเบานั่นเอง แต่เรายังไม่ว่างเบา ว่างเบาแต่คำพูดแต่ทางจิตใจเรายังไม่ปล่อยวางนั่นเอง เราต้องเรียนรู้ปริยัติไปก่อน ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ปริยัติไปเรื่อยๆนั่นเอง ละอุปทาน ภพก็ไม่มีชาติชรามรณะโสกปริเทวะปรารถนา สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง เราก็จะรู้จักปฏิจจสมุปบาทการเวียนว่ายตายเกิดของภพน้อยภพใหญ่ที่เราเวียนว่ายมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกันแล้วเราก็ยังไม่เบื่อไม่หน่ายยังยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ สิ่งที่เกิดในภายนอก ยังติดในตาจักขุวิญญาณ ยังติดโสตวิญญาณ วิญญาณทางหู ฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก ชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางลิ้น กายวิญญาณ วิญญาณทางกาย มโนวิญญาณ ยังติดในมโนคือใจของเรานั่นเอง ใจนี่แหละเป็นที่รวมของบาปของบุญ ของคุณทั้งโทษทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์นั่นเอง มีสีขาวสีดำปนเปกันไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละใจของเรามีทั้งบาปทั้งบุญ ฉะนั้นเราพยายามทำบุญมากๆ บาปเราก็จะพยายามทำน้อยๆไปเรื่อยๆ มันก็จะเบาบางว่างเบานั่นเอง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างไปเรื่อยนั่นเอง เราทำอย่างที่เราเจริญอนุสติ10กับพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ อุปมานุสตินั่นเอง อนุสติเราเจริญบ่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่มีบารมี10ทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีนั่นเอง เราก็มีบุญกิริยาวัตถุ10เหมือนกัน 1 ทาน 2 ศีล 3 ภาวนา 4 การอ่อนน้อมถ่อมตน 5 คือการนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้านั่นเอง การขวนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าวนั่นเอง แล้วข้อที่ 6 คือการเปิดโอกาสให้คนอื่นทำบุญทำบุญกุศลกับเรา ข้อที่ 7 คือการอุทิศบุญกุศลให้แก่ญาติของเรานั่นเอง นี่แหละการอุทิศบุญกุศลเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อที่ 7 ข้อที่ 8 คือการฟังธรรม ข้อที่ 9 คือการเทศธรรม ข้อที่ 10 ทำความคิดเห็นให้ตรงนั่นเอง นี่แหละบุญกิริยาวัตถุ10 อย่างนี้เราต้องบำเพ็ญทุกวัน ฟังทุกวันก็บำเพ็ญทุกวัน เรียนรู้ทุกวัน เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจของเรานั่นเอง เพราะกายใจเนี่ยมันเกิดมาตายมาหลายรอบหลายครั้งหลายคราว มันสั่งสมดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็จะเพียรไม่หลงตัวลืมตายนั่นเอง ไม่หลงกาย ก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปสู่ความเจ็บความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เรามีกรรมเป็นของของตน เราก็ต้องทำตามคำสั่งสอนพุทธเจ้า ที่พุทธเจ้าท่านไม่ให้เรา ทำบาปทั้งปวงนั่นเอง ท่านให้เราไม่ทำบาปทั้งปวง คือการสมาทานศีล การมีศีลให้ถึงพร้อม เพราะศีลทำให้ถึงสุคติ ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ ศีลทำให้ถึงพระนิพพานนั่นเอง นี่แหละ การสมาทานศีลบ่อยๆ ก็ทำให้เรามีความสุข ความสงบ ความร่มเย็นในจิตใจ ศีลห้า ปัญจพรหมจรรย์ ยินดีในพรหมจรรย์ ยินดีในศาสนพรหมจรรย์ จิตใจเราก็จะมีความสุข มีความสงบ ความระงับ เพราะพุทธเจ้าท่านทรงว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมนั่นเอง นี่แหละ กราบไหว้เล็กๆน้อยๆ น้อมจิตกราบบูชาด้วยชีวิต เป็นผงธุลีให้พระอริยเจ้าทั้งหลายได้เหยียบย่ำ บูชาพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าที่ลึกซึ้งกินใจมาก บูชาพระพุทธเจ้าที่ท่านมีปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ คุณสามอย่างเนี่ยพุทธเจ้าท่านมีเต็มพร้อมเต็มที่แล้ว ถ้าเรานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เราก็มีบริสุทธิคุณ ปัญญาธิคุณ มหากรุณาธิคุณนั่นเอง เราจะมีคุณสามเหมือนพระพุทธเจ้า เราก็จะมีจริยาสาม หนึ่ง พุทธจริยา ความปรารถนาที่เราจะไปนั่นเอง สอง โลจริยา ปรารถนาช่วยสัตว์โลก ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็ปล่อยวางนั่นเอง นี่แหละโลจจริยา สาม ญาจริยา คือว่าช่วยญาติของเรานั่นเอง เราก็เดินทำตามทางของพระพุทธเจ้าที่ท่านช่วยตนเองแล้ว ช่วยโลก ช่วยญาตินั่นเอง นี่แหละ ประโยชน์ตนก็ทำ ประโยชน์ท่านก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งท่านก็ถึงแล้ว แต่เราท่านทั้งหลายยังไม่ถึง ยังไม่ซึ้งในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ซึ้ง ไม่น้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ มันก็จะเหินห่างไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะคนดีทำดีง่าย จะทำชั่วยากยาก คนชั่วทำชั่วง่าย จะทำดียาก ดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำนั่นเอง เราจะไปสูง จะไปต่ำ อยู่ไปอบายภูมิ อยู่ที่เราทำตัว ถ้าเราเป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร อบายภูมิสี่ก็เปิดไปสู่ความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์ไม่สางซา ความหิวไม่รู้จักอิ่ม ความหวาดกลัว แล้วมีความหลงนั่นเอง นี่แหละ สัตว์เดรัจฉาน อบายภูมิสี่มันมีสี่อย่าง มีความรักแบบยึดมั่นถือมั่น มีความโลภไม่รู้จักพอ แล้วมีความโกรธ แล้วมีความหลงนั่นเอง ราคะ โทสะ โมหะก็เต็มที่เต็มกำลัง ต่างจากคนที่มีคุณงามความดี ท่านมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีวิชา มีวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ปัญญาญาณรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคตนั่นเอง ท่านถึงให้เรามีการเรียนรู้ศึกษา ปริยัติเพื่อจะรู้คัมภีร์นั่นเอง ปฏิบัติดีเพื่อจะรู้เท่ากิเลสของเราว่ามีมากมีน้อยขนาดไหน เราต้องรู้ด้วยตนเอง ไม่มีใครจะพยากรณ์ให้เราได้หรอกว่าเรามีมากมีน้อยขนาดไหน มันเป็นปัจจตัง รู้ด้วยเฉพาะตนนั่นเอง ฉะนั้นธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าท่านเป็นปัจจตัง เป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล ไม่เลือกว่าจะเป็นกาลไหน ถ้าเราปฏิบัติวันนี้เกิดศรัทธา พรุ่งนี้ก็ศรัทธา ถ้าเราไม่ศรัทธาวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่ศรัทธา เพราะเราศรัทธาในอดีตมาแล้ว ปัจจุบันเลยศรัทธาอนาคต ย่อมศรัทธาจนเป็นอาจารศรัทธาที่ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เหมือนพระอริยเจ้า ท่านแต่งใน ยัสสะ สัทธาตถาคเต อาจาราสุปฏิฏฐิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะ ยัสสะ กัลยาณัง อริยกันตัง ปสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงาม เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปสาโท ยัสสะติ อุชุภูตัญจะ ทัสสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรง อัฏฐาทิโตติตัง อหุ อโมคันตะสะ ชีวิตตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ตัสมา สัทธัญจะ สีลัญจะ ปาสาทัง ธัมมทัสสนัง อนุญญูเชท เมธาวี สารัง พุทธานะสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญา ควรก่อสร้างศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมให้เนืองๆนั่นเอง ชีวิตไม่เป็นหมัน คือว่าถึงเราไม่มีลูกมีเต้าไม่มีหลานก็ตาม แหละคุณงามความดีที่เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมี มันไม่มีหมด มันก็สืบทอดต่อๆไป คือว่าไม่เป็นหมัน เข้าใจไหม คือว่าไม่เป็นหมันในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง แต่ถ้าผู้ใดมีลูกมีเต้า ไม่มีศรัทธา ไม่มีอะไรต่างๆ ชีวิตเป็นหมัน ไม่สามารถเอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีได้ ย่อมเป็นผู้ที่ติดในกามโลก รูปโลก อรูปโลกนั่นเอง นี่แหละชีวิตไม่เป็นหมัน คือว่าไม่หมดจากคุณงามความดี ไม่หมดจากการสร้างบุญกุศลบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีญาติพี่น้อง แต่เรามีบุญกุศลที่เราทำตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่ มีการพิจารณาธรรม มีการฟังธรรม มีการประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม เราไม่ต้องกลัวตาย เพราะความตายตายทุกคน ไม่ว่าคนมีลูกไม่มีลูก คนไม่มีญาติไม่มีญาติ คนดีคนชั่วต่างคนต่างเบี่ยงหน้าไปหาความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก มีกรรมเป็นของของตนห้าอย่างนี่แหละ พระพุทธเจ้าถึงให้เราพิจารณาทุกวัน เพื่อจะเป็นบาทานให้เราไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลา ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทว่าเราไม่มีโรคอะไร แต่โรคหิวโรคกระหายก็คอยบำบัดอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่โรคกิเลสเนี่ยเราต้องชำระออกไปเรื่อย คอยข่มกิเลสคือขัดจิตกิเลสในจิตให้ออกไปให้เบาปล่อยบางให้บ้างเบานั่นเองนี่แหละ คอยข่ม กิเลสอยู่ในจิตเคยชำระกิเลสในจิตนั่นเองคือ ชำระออกไปเพื่อจะเป็นบาทานทำให้เราไม่เกิดในที่ลำบากอีกในอนาคตถึงปัจจุบันเราลำบากก็ตามแต่อนาคตเราจะไม่ลำบากเพราะเรามีบุญทานการกุศลใส่บาตรทำบุญอนุโมทนาบุญสวดมนต์แผ่เมตตาเราย่อมสว่างไสวชีวิตเราไม่เป็นหมันแน่นอนที่บุญกุศลเราก็จะบุญต่อบุญไปเรื่อยกุศลต่อกุศลบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆนั่นเองเราอย่าน้อยใจอย่าเสียใจในชีวิตกับโชคชะตา ที่เราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้ โยมพ่อของเราอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ท่านก็ยังสอนให้เราไปวัดสวดมนต์ภาวนาสอนให้เราสร้างคุณงามความดีเล่าเรื่องนิทานต่างๆให้เราฟังขณะท่านอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้เลยเราต้องพาท่านเขียน นายติ๊บแสนสมบัติท่านเขียนได้มั่งไม่ได้มั่งก็ท่านก็ยังสอนยังเทศสอนยังเล่านิทานให้เราฟังตอนเป็นเด็กวันไหนไม่ได้เล่านิทานเราไม่หลับเราไม่ช่วยพ่อแม่เด็ดถั่วหักข้าวโพดอะไรแกะข้าวโพดอะไรต่างๆในสมัยเป็นเด็กนั่นเองนี่แหละ พ่อเราสอนอย่างนี้ฉะนั้นเราได้เชื้อจากพ่อมาแล้ว ได้พ่อเป็นคนสร้างแม่เป็นคนให้แล้วเราก็เอาบุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลเราก็จะเพียรสร้างคุณงามความดีเราพึงเพียรสร้างอาจิระศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตใจหนึ่งศรัทธา สองการสมาทานศีลสามหิริความละอายสี่โอตตัปปะห้าพหุสัจจะ หกจาคะสิ่งไม่ดีออกไปเจ็ดปัญญาความรอบรู้นั่นเองอริยทรัพย์เจ็ดนี้มีแล้วไม่หมดไม่จน ไม่จนในปัจจุบันและอนาคตถ้าเราทำบ่อยๆเรียนรู้บ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆสวดมนต์นอบน้อมจนไม่มาเกิดไม่มาตายรับรองเราต้องได้ดีแน่นอนได้ดีในที่นี้คือว่าดีในเบื้องต้นท่ามกลางเราจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเราจะเป็นคนดี เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเองเพราะทุกข์ในสังขารร่างกายนี้เป็นทุกข์ที่เราต้องกำหนดรู้อย่ากำหนดหลง สิ่งที่ก่อทุกข์เป็นสมุทัยเราก็เพียรละมรรคมีองค์8ก็เจริญนิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเองจิตส่งออกเป็นสมุทัยผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตเป็นมรรคจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธนั่นเองเนี่ยโลกมีสองข้อคือสมุทัยสิ่งที่จะเกิดทุกข์นั่นเอง แล้วดับเบิลทุกข์ไปอีกนี่เอง นี่แหละทางโลกมีสองส่วน ทางธรรมคือการเจริญมรรค สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นเอง ทางธรรมญาติโยมก็ทำได้นั่นเอง สัมมาสมาธิ แล้วเข้าถึงนิโรธคือความดับทุกข์โศกโรคภัยเกิดเท่าไหร่เราก็มาสร้างสมสั่งสมบุญกุศลบารมีไปเรื่อย ตราบใดเรายังมีลมหายใจยังมีร่างกายที่พอทำได้เราต้องทำตามที่กำลังเราทำได้นั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าประมาทในวันเวลา อย่าประมาทในชีวิต หมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาให้ตนเองให้ผู้อื่น ให้คนรอบข้าง เราไม่ต้องไปภาวะพะวงว่าทำไมยังไม่ดี เพราะวิบากกรรมของเรายังมีมาก เราต้องแผ่ไปเรื่อย ทำให้จิตใจสงบระงับ ข้ามทุกขเวทนา ข้ามความฟุ้งซ่านรำคาญ ให้มีศีลสมาธิปัญญาที่ดี เราก็จะดีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมาอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาฟังธรรม พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ